อิทธิพลดวงดาวกับราศีกันย์ ราศีกันย์อยู่ใต้อิทธิพลของดาวพุธหรือเมอร์คิวรี เช่นเดียวกับผู้ที่อยู่ในราศีเมถุน เมอร์คิวรีเป็นเทพแห่งการสื่อสารตามตำนานของชาวโรมัน มีของวิเศษเป็นรองเท้าและหมวกมีปีกถือเป็นตัวแทนของอุปนิสัยที่รู้จักปรับตัว ยืดหยุ่น และใช้สิ่งที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์ บุคลิกของผู้ที่เกิดภายใต้ราศีนี้ เป็นคนที่ทำตามแนวคิดและศีลธรรมตามแบบที่สอดคล้องกับสังคมในยุคสมัยนั้นๆ มีแนวโน้มขี้กังวล ไม่ชอบอยู่นิ่งหรืออยู่เฉยๆเป็นเวลานานเมอร์คิวรีเป็นเทพแห่งการสื่อสารและสติปัญญาซึ่งมีส่วนสัมพันธ์ต่อจิตใจ ผู้ที่อยู่ในราศีนี้นิยมใช้สติปัญญามากกว่าสัญชาตญาณ มีความอ่อนเยาว์ร่าเริง และเบิกบานตามธรรมชาติเช่นเดียวกับเด็กเล็กๆมีความสามารถในการดูคน และยังสามารถจูงใจคนให้ทบทวนทัศนคติและความเชื่อของตนเองใหม่ได้ด้วย คนราศีนี้เป็นคนว่าไงว่ากัน ไม่ค่อยแข็งข้อถือเป็นตัวอย่างของการเริ่มต้นและเปลี่ยนแปลงใหม่ได้เสมอ ในด้านระบบร่างกาย ดาวพุธเชื่อมโยงกับกระบวนการทางความคิดและสติปัญญา รวมถึงต่อมไทรอยด์ด้วย สิ่งที่เกี่ยวข้องกับราศีนี้ก็คือ ดอกลิลลี่ ต้นเฮเซลนัท วอลนัท แครอท นกแก้ว สุนัข พันธุ์เกรฮาวด์ส่วนกลุ่มโลหะที่ใกล้ชิดกับราศีนี้ที่สุดคือปรอท ควิกซิลเวอร์ ส่วนอัญมณีคือบุษราคัม ทอปาส หินโมรา อะเกต และพลอยอะความารีน อากวามารีน วันที่เหมาะกับการทำการดีคือวันพุธสีที่ถูกโฉลกคือสีเหลืองอมส้ม Saffron Yellow สีของท้องฟ้า Azure Blue และสีของประกายแสงแดดที่กระทบผืนน้ำ ธรรมชาติของชาวราศีกันย์ ราศีกันย์ที่อยู่ใต้อิทธิพลของดาวพุธดาวแห่งจิตใจและการสื่อสารคนในราศีจึงชอบการวิเคราะห์ การแสดงความคิดเห็นและการตัดสินภายนอกอาจดูเป็นคนอ่อนหวานไร้เดียงสาแต่จริงๆแล้วเป็นคนคิดเร็วและไม่เคยพลาดทุกรายละเอียดราศีกันย์ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งการบริการผู้อื่นด้วย คุณจึงมักคอยดูแลผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเสมอเป็นทั้งนักฟังที่ดีและให้คำแนะนำต่างๆได้อย่างเหมาะสมและเนื่องจากคุณเป็นคนชอบวิเคราะห์ไปเสียทุกอย่าง ทำให้บางครั้งคุณก็ทำให้ตัวเองจิตตกเนื่องจากคิดมากไปนั่นเอง ชาวราศีกันย์เป็นพวก perfectionist ที่จับข้อผิดพลาดไปเสียทุกอย่าง รวมถึงยังชอบพูดวิพากษ์วิจารณ์ด้วยลองหาวิธีผ่อนคลายด้วยการใช้ความคิดไปกับกิจกรรมอื่นๆบ้าง อย่างเช่นเกมปริศนาอักษรไขว้จิ๊กซอว์เขียนหนังสือหรือจัดโต๊ะทำงานสำหรับการใช้ชีวิตคุณเป็นคนชอบกิจกรรมกลางแจ้ง พักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติลองเล่นกีฬาอย่างคาราเต้คนราศีนี้มีจิตใจอารี จึงมักชอบช่วยเหลือคนมากกว่าขอความช่วยเหลือแต่อันที่จริงจะเป็นการดีกว่าหากคุณยอมเปิดปากร้องขอ ให้เพื่อนๆได้มีโอกาสแสดงน้ำใจกับคุณบ้าง ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเพื่อให้คนชื่นชอบ แค่เป็นตัวเองเท่านั้นก็พอ ดาวที่ส่งอิทธิพลต่อราศีกัน ดาวที่ส่งอิทธิพลก็คือดาวพุธเช่นเดียวกับราศีเมถุนดาวพุธเป็นตัวแทนของจิตใจและสติปัญญา ราศีกันจะได้รับการหนุนนำที่ดีจากราศีกุม ดาวพุธอยู่ในธาตุลม เชื่อมโยงกับการสื่อสารและสติปัญญาทุกรูปแบบ ถือเป็นราศีที่โดดเด่นเรื่องการแสดงออกทางความรู้สึก รวมถึงยังมีความสามารถทางเทคนิคและความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆด้วย